มาจับเขียดน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะค่ะ เขียดอิแอ๊ะเนาะค่ะ สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung นะเอิ้นเขียดอิแอ๊ะเนาะ เขียดตัวน้อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นเขียดพันธุ์น้อยเนาะค่ะ หลังฝนตกเออคืนหนึ่งคืนสองคืนสามนี่ดินยังสิซุ่มอยู่เนาะ เฮาออกมาจับเขียดทุกคืนทุกคืนเนาะค่ะ นี่นี่ฟังเสียงเอาเด้อว่าเขียดสิหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง Kaikhan Banthung ก็ออกมาจับทุกคืนเนาะค่ะเนาะ ย่างจับเอาย่างจับเอาตามคันนาแบบนี้ล่ะ สำหรับคืนแรกคืนสองแล้วก็คืนสามนี่ดินยังซุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ ดินยังซุ่มอยู่นี่เขียดก็ยังยังออกหลายอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ คืนแรกนะเฮาจับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อย่างคลิปที่แล้วนะ Kaikhan Banthung ก็จับไปแล้วเนาะคืนแรกเนาะ อันนี้คืนที่สองเฮาก็มาจับใหม่เนาะค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะดินยังซุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าตราบใดที่น้ำในนานี่ยังบ่แห้งเนาะค่ะ ยังมีน้ำในนาอยู่น่ะ เขียดน่ะก็สิออกมาตลอดนั่นล่ะ นี่สิออกมาตามคันนานี่เกาะตามคันนาแบบนี้เนาะค่ะ หลายหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับอยู่บ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะเขียด นี่นะเห็นดำๆนั่นเนาะ แต่มันหังเป็นเขียดตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนก็อาจสิมองว่าคือกินเขียดตัวน้อยแท้อิหยังประมาณนี้เนาะ แต่ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่ามันเป็นเขียดพันธุ์น้อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นบ้าน Kaikhan Banthung น่ะก็เอิ้นเขียดอิแอ๊ะเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นเขียดพันธุ์น้อยเนาะ ใหญ่สุดได้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เฮาก็มาตะครุบทุกคืนเนาะค่ะเนาะ บางคืนก็มาหาจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะ คือหลังจากนี้ไปก็สิเป็น เป็น เอ่อ เป็นช่วงของจิ้งหรีดแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับ เอ่อ บ้านนาของเฮานี่เนาะ ก็คือว่าฝนตกมาแรกๆนี่คืนหนึ่งคืนสองคืนสามนี่สิเป็น เป็นหน้าที่ของการจับเขียดเนาะค่ะเนาะ คืนสามนี่อาจสิบ่ บ่มีหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคืนหนึ่งคืนสองนี่เขียดสิหลายเนาะค่ะเนาะ
มันตันนะ
หลังจากหันไปนะเริ่มจับจิ้งหรีดกันแล้วเด้อค่ะเด้อ อยู่ในช่วงของหน้าแล้งเนาะค่ะ เดือนมีนาเดือนเมษานี่ล่ะ เฮาออกมาทุกคืนเนาะค่ะเนาะ คืนใดจับเขียดก็จับไป คืนใดจับจิ้งหรีดก็จับไปเนาะ ถ้าเป็นคืนใดที่ฝนตกก็ออกมาจับปลาเนาะค่ะเนาะ สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะ นี่เขียดหลายหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขียดตัวน้อยๆนี่นะ ออกเต็มแบบเต็มคันนาอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาย่างจับเอาย่างจับเอาแบบนี้ล่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ สิอยู่แบบนี้ล่ะ เขียดน่ะ นี่ ที่เห็นอยู่น่ะคือเขียดเด้อค่ะเด้อ มันหั้งโตน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ จับอยู่ตามคันนานี่ล่ะ นี่นี่นี่ที่เห็นอยู่นี่เนาะ เต็มอยู่เด้อค่ะเด้อ มันหลายอีหลีเด้สำหรับบ้าน Kaikhan Banthung นะ ทั้งเขียดทั้งจิ้งหรีดนะหลายหลาย ซึ่งเฮาเองเฮาก็ออกมาจับทุกคืนคือกันเนาะค่ะ เฮาก็จับใส่ขวดเนาะค่ะ เป็นขวดพลาสติกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีการเจาะรูไว้ข้างๆนั่นล่ะ เจาะ เจาะหลายๆรูเนาะค่ะเนาะ เจาะพอมีลมหายใจเนาะค่ะเนาะ เอาใส่สามมื้อก็บ่ตายเด้อค่ะนี่ เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่ตามคันนานี่ล่ะ เฮามา เฮามาตะครุบเขียดเนาะ สิขึ้นมาตามคันนาเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าน้ำ น้ำท่วมนาน่ะเนาะ น้ำ น้ำอยู่ในนามันมีน่ะเนาะ เขียดก็สิขึ้นมาตามคันนานี่ล่ะ เฮาก็มาย่างจับเอา มาย่างจับเอาเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ตัวน้อยๆเนาะค่ะ นี่ล่ะ ใหญ่บ่ถึงปากขวดจ้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะ เพิ่นย่างจับเอาย่างจับเอาตามคันนาเนาะค่ะ เสียงเขียดอิแอ๊ะ เสียงเขียดโม้ เสียงอึ่งอ่างน่ะ ฮ้องเต็มอยู่เด้อค่ะ ฟังเสียงเอาโลด ฟังเสียงเอาว่ามันสิหลายส่ำใด แล้วก็เบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะ ย่างเก็บเอาเลยเด้นี่นะ ย่างเก็บเอา ย่างเก็บเอานี่ล่ะ มันหลายอีหลีเนาะค่ะเนาะ ซึ่งแต่ละวันของเฮานะ เฮาก็มาเอาแต่แบบ เอาแต่พอกินนั่นล่ะเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็สิมาจับเอาแต่พอกินนั่นล่ะ แล้วก็เข้า เข้าเมือเนาะค่ะเนาะ ก็คือกลับบ้านนั่นล่ะ ตื่นยามมื้อเช้ามาเฮาก็มาหาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะ ตามเมนูของแต่ละคนถนัดเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เอาไปหมกใส่หัวปีเนาะค่ะ บางคนก็เอาไปแกงอ่อมใส่ยอดผักก็ว่าไปเนาะ แล้วแต่ความถนัดของไผของมันเนาะค่ะเนาะ บางคนเขาก็เอาไปแกง แกงแบบไทยๆเนาะ มีน้ำกะทิใส่นำเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เมนูของไผของมันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสียงเขียดฮ้องอีแอดอีแอดอีแอด อันนั้นน่ะคือเสียงเขียดอีแอะเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นว่าเสียงฮ้องอีแอดอีแอดนะ เสียงเขียดอีแอะนี่ล่ะ ถ้าอึ่งอ่างก็สิฮ้องอีกเสียงหนึ่งเนาะ จีซอนก็สิฮ้องอีกเสียงหนึ่ง จิ้งหรีดก็สิฮ้องอีกเสียงหนึ่งนะ แต่ว่าสำหรับคนบ้านนอกเฮานี่สิฟังเสียงออกเนาะค่ะเนาะว่าเสียงอิหยังเนาะ ฟังเสียงเอาเด้อค่ะ เสียงเขียดหลายอีหลีเด้อค่ะนี่เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่างเนาะค่ะ ตามคันนาตามขอบทางน่ะ มีเบิดเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับเขียดตัวน้อยๆนะ ขึ้นไปทั่วเนาะค่ะ ออกมาทั่วเลยล่ะ เป็นช่วงที่เราออกมาหาอยู่หากินกันเนาะสำหรับชีวิตบ้านนาของเราเนาะค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องของเราออกมาหากินเนาะค่ะเนาะ
เอาสลับจับ น้ำ
โอ้มีเกิบนำโอ้มีรองเท้าพร้อม
เออ <laughs> เอาปิดไว้
จับเขียดใส่ถัง <laughs> มีฮอดรองเท้านำเนาะค่ะเนาะ พื้นดินมันแฉะเนาะค่ะ พื้นดินมัน มัน มันเละนั่นล่ะ มันย่าง ย่างใส่รองเท้าย่างบ่ได้นั่นนะ ก็เลยต้อง ต้องเอารองเท้าใส่ถังไว้เนาะค่ะ นี่เนาะ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเราจับเขียดเนาะค่ะ อย่างมันมือเลยล่ะ ตะครุบได้แน่ ตะครุบบ่ได้แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขียดน่ะสิโตลื่นๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โตน้อย แล้วก็โตลื่นน่ะนะ เวลาหยิบมาน่ะบางทีก็หยิบบ่ถูกเขียดดอก หยิบได้แต่ดินก็มี หยิบได้แต่ไอ้ยอดหญ้าก็มีเนาะ มันโตน้อยแรงเนาะค่ะเนาะ มันโตน้อยแล้วก็มันลื่นนำพร้อมนะ มันสามารถกระโดดออกจากมือเราได้แป๊บๆเลยล่ะ สำหรับเขียดน้อยนี่เราต้อง เราต้องตะครุบไว้ดีๆนั่นล่ะ นี่เนาะ จับเอาจับเอาเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวเราสิมาลองไอ้แกว่งน้ำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราแกว่งน้ำออกเนาะค่ะเนาะ ให้ เอ่อ
อันนี้ล้างๆฮ้อนออกฮ้อนฮ้อนน้ำเมือกมันออกเนาะ
ให้ฟองมันออกนั่นล่ะให้ ให้น้ำคาว คาว คาวเขียดนั่นล่ะออก
เอาปากมันลงโลด
มันสิเป็นฟองเป็นฟองอยู่นี่เนาะ
ตาดได้บักหลายหนึ่ง
นี่ ได้หลายหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> ได้ครึ่งขวดพุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะ <laughs>
ขวดเนี่ยเรามีการเจาะรูด้านข้างเนาะค่ะเนาะ เราก็จุ่มขวดลงไปเลยเนาะ
พุ่น
น้ำก็สิเข้าไป
อืม
ในขวดทางรูที่เราเจาะนั่นล่ะ เบิ่งแหน่นี่
เขาค้ำก็ได้สองตู้หมดแดงก็ได้
เบิ่งเขียดเนาะค่ะเนาะเราจับเอาแป๊บเดียวเนาะค่ะ นี่เราบ่ได้จับเอานานเนาะค่ะ
อืม
ได้ของเสียแดง ตู้เล็กน้อยอ่ะ
อืม
เวลาเกิดโอ้ยเนาะ
อืม
เบิ่งแหน่
ได้หลายแล้ว
ก็อ่อม
เรามาจับกันแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ
อืม
ตู้ก็พาใจอยู่ ให้เฮาจับเนาะ
อันนี้นะ คางคกดอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เป็นคางคกเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าบ้าน Kaikhan Banthung นะบ่กินดอกเนาะค่ะเนาะสำหรับคางคกน่ะ เฮาก็ปล่อยไปเนาะแต่ว่า Kaikhan Banthung ก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ สำหรับคางคกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะสำหรับ ไอ้อีสานบ้านนาของเฮาเนาะหาอยู่หากินตอนกลางคืนเนาะค่ะมาจับเขียดจับจิ้งหรีดนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะโตเขียดเนาะค่ะนี่ โตเขียดนะสิอยู่แบบนี้ล่ะนี่ หลายอีหลีเด้อค่ะเด้อ สำหรับเอ่อ คืนแรกสองคืนแรกที่ว่าฝนตกออกมาใหม่ๆน่ะ หลายคักหลายแน่ หลังจากหันไปน่ะก็สิเป็นจิ้งหรีดออกเนาะค่ะเนาะ บ่จับเขียดก็จับจิ้งหรีดละสำหรับเอ่อ Kaikhan Banthung อะเนาะ อันนี้อึ่งอ่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะที่เห็นอยู่นี่อึ่งอ่างเนาะ ก็แล้วแต่เฮาสิเอาหรือบ่เอาเนาะค่ะเฮาบ่เอาเฮาก็ปล่อยไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หยอกอึ่งอ่างเล่นเนาะค่ะนี่นะ แต่ว่าเฮาก็ปล่อยไปคือเก่านั่นล่ะเนาะ หมาก็อยากมานำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อสิ่งที่เฮาได้มาเนาะค่ะเนาะ สำหรับเขียดอีแอะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เขียดอีแอะเขียดขาค่ำเนาะเขียดตัวน้อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เขียดที่เฮาได้มาเนาะค่ะ เฮาก็สิมาล้างเนาะค่ะนี่นี่นี่คือวิธีการล้างของเฮาเนาะเฮาก็ใส่น้ำเข้าไปเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ทิ้งไว้แบบนี้จัก สองมื้อสามมื้อมันก็บ่ตายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ปล่อยปล่อยให้มันขี้ใส่ขวดนี่ล่ะ ผ่านไปจักสามมื้อจั่งซี้เนาะ ขี้ขี้ของเขียดก็เบิดท้องแล้วล่ะเฮาก็สามารถเฮ็ดกับข้าวกินได้เลยเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิลากันด้วยตรงนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ